สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NJ Story นะครับสำหรับคลิปนี้มาดูรางวัลใหญ่ประวัติศาสตร์จากธนาคารออมสินกันนั่นก็คือสลากออมสินนะทุกคนราคามูลค่ารวมนะครับ รางวัลนะหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาท ถ้าเราถูกรางวัลเราจะเอาไปทำอะไรดีนะสำหรับคลิปนี้ก่อนไปรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับและขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะนายป๊อปคอร์นนะครับราคาส่งตั้งแต่กล่องแรกชิ้นแรกถุงแรกกันเลยทีเดียวนะครับมีทั้งป๊อปคอร์นจำหน่ายและผงป๊อปผงโรยป๊อปคอร์นนะครับรสชาติต่างๆจำหน่ายได้ที่เพจนะ Facebook นายป๊อปคอร์นหรือจะไปดูคลิปนะครับวิธีการทำป๊อปคอร์นก็ได้ที่ช่องนายป๊อปคอร์นนะทุกคนอย่าลืมไปกดติดตามนะครับสนใจสั่งซื้อได้ที่ Facebook Page นายป๊อปคอร์นเดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับผม อ่ะสำหรับรางวัลใหญ่นี้นะครับของธนาคารออมสินนั่นก็คือสลากออมสินนะทุกคนเปิดรับฝากนะครับก็คือหมายถึงว่าซื้อสลากได้ตั้งแต่หนึ่งเมษายนถึงสิบห้าพฤษภาคมหกเจ็ดเฉพาะงวดนี้นะไอ้ที่จะได้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ยนะครับเฉพาะคนที่ซื้อระหว่างนี้นะเออถ้าซื้อหลังจากนี้ไม่ได้ลุ้นรางวัลนี้นะครับจับรางวัลผู้โชคดีวันที่สิบหกพฤษภาคมหกเจ็ดนะครับพร้อมโปรโมชั่นเฉลิมฉลองอีกมากมายนะก็ถ้าจากดูตรงนี้นะครับเราสามารถเอ่อซื้อนะครับระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าพฤษภาคมหนึ่งเมษายนถึงสิบห้า สิบห้าพฤษภาคมหกเจ็ดนะทุกคนโดยฝากได้ตั้งแต่หนึ่งร้อยบาทก็มีสิทธิ์ลุ้นไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุดหมายถึงว่าจะฝากกี่สิบล้านก็ได้ผู้สนใจสามารถฝากสลากออมสินได้ที่ธนาคารออมสินทุกประเทศทุกประเทศทุกสาขาทั่วประเทศเออไม่ใช่ทุกประเทศทุกสาขาทั่วประเทศและผ่านแอป MyMo นะครับได้เลยนะเอ่อโดยกำหนดออกรางวัลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยในวันที่สิบหกพฤษภาคมนี้ต้องรุ้นนะครับเป็นสลากออมสินพิเศษหนึ่งปีเออเวลาเข้าไปซื้อถ้าซื้อเองผ่าน MyMo เนี่ยก็ต้องดูนะว่าเอ้ยมันเป็นหนึ่งปีหรือสองปีนะครับเพราะว่ารางวัลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านอยู่ที่หนึ่งปีนะไม่ใช่สองปีนะครับและถ้าเราฝากเนี่ยแล้วเราไม่ถูกรางวัลนะสมมุติฝากไว้ หนึ่งพัน บาทเนี่ยอ่า หนึ่งพัน บาทเนาะเราก็จะได้อยู่ทั้งหมดสิบหน่วยถูกป่ะสิบหน่วยเนี่ยก็ได้ดอกเบี้ยหน่วยละ ศูนย์จุดสามห้า บาทก็คือหนึ่งบาทได้ดอกเบี้ยสามบาทห้าสิบสตางค์นะครับถ้าไม่ถูกนะครบหนึ่งปีถึงจะได้สามบาทห้าสิบเนาะและที่สำคัญก็คือถึงไม่ถูกก็ยังลุ้นรางวัลเดือนต่อไปได้นะครับซึ่งรางวัลเอ่อในแต่ละงวดเนี่ยก็จะมีรางวัลสูงถึงสิบล้านบาทด้วยกันนะครับและรวมรางวัลอื่นๆนะทุกๆเดือนเลยไปจำนวนทั้งหมดสิบสองครั้งนะครับก็ประมาณนี้สำหรับเงื่อนไขต่างๆนะทุกคน และอันนี้ก็คือรับเต็มนะครับเป็นอะไรที่ผมแบบสงสัยเหมือนกันว่าเอ้ยถ้าถูกสลากออมสินเนี่ยเราต้องเสียภาษีหรือเปล่านะครับก็ตรงนี้นะครับเขาก็จะเขียนไว้เลยว่าดอกเบี้ยและเงินรางวัลนะครับบุคคลธรรมดาไม่เสียภาษีนะทุกคนไม่เสียภาษี เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นตรงนี้ป่ะไม่เสียภาษีนะครับคือปกติเนี่ยเราถูกรางวัลนู่นนี่นั่นของภาคเอกชนใช่ไหมก็ต้องมีหักหน้าที่จ่ายถูกป่ะแต่ถ้าเป็นของธนาคารออมสินเนี่ยครับแล้วก็ได้ร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยก็คือหมายความว่าไม่ต้องเสียภาษีทุกคนแล้วก็ไม่ต้องไปยื่นภาษีเงินได้นะก้อนนี้คือก้อนของออมสินเนี่ยมันถูกเอ่องดยกเว้นนะครับภาษีไปแล้วนะทุกคนงั้นเราก็ได้รับเต็มหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับซึ่งเราคาดหวังว่าเราจะเป็นผู้ที่โชคดี <laughs> ทุกคนก็คาดหวังเหมือนกันแหละใครโชคดีก็ยินดีด้วยแต่ว่าคลิปนี้ก็คือเฮ้ยถ้าเราถูกเราทำอะไรดีวะนะทุกคนอ่ะอย่างแรกเลยนะครับมีร้อยสิบเอ็ดล้านเอาสักสิบเอ็ดล้านแรกแล้วกันเราจะมาเคลียร์ทุกอย่างในสิบเอ็ดล้านแรกนี้นะครับหนึ่งเคลียร์บ้านนะครับเคลียร์รถรถไม่มีนะแต่ว่าเอ่อไม่ได้มีหนี้สินรถแต่คิดว่าเอ้ยก็มีรถใหม่สักคันแล้วกันนะครับก็เหลือเป็นเล็งว่าเป็นรถไฟฟ้าหรือรถน้ำมันแล้วก็เอาไปแจกจ่ายนะครับนะสมาชิกภายในครอบครัวคนละเท่าไหร่ก็ว่าไปแจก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 อาจจะแบบเฮ้ยแสนนึงก่อนนะครับแล้วก็อนาคตก็ให้เพิ่มไปเรื่อยๆแล้วแต่แต่ก็ไม่ได้แบบให้เยอะมากนะแต่ว่าให้ให้ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ไปทำบุญด้วยนะครับอ่าเด็กยากไร้ผู้ป่วยอนาถาก็จะมีสถานสงเคราะห์เด็กต่างๆนะครับบ้านเด็กที่เอ่อไม่มีผู้ปกครองนะครับที่เขารับเด็กมาดูแลอะไรต่างๆเหล่านี้รวมไปถึงตามโรงพยาบาลที่จะมีผู้ป่วยอนาถาเงี้ยเขาจะมีรับบริจาคถูกปะแล้วก็บริจาคให้กับเอ่อบ้านเด็กแล้วก็โรงพยาบาลนะครับเอาไปซื้อที่ดินนะครับอันนี้วางแผนสำหรับการเกษียณนะ เพื่ออาจจะต้องมีที่ดินสักหนึ่งที่นะปลูกป่า <laughs> ขอฝันอยากปลูกป่าก็ปลูกป่าไว้อาจจะสักประมาณห้าไร่นะครับปลูกป่าแล้วก็แบบมีโซนเอ่อเปิดร้านอาหารร้านกาแฟที่แบบไม่ต้องไม่ต้องสต็อกของเยอะๆเออซื้อของมาแบบว่าต็อกต็อกได้นานๆนะครับแล้วก็เออมานั่งชิลบรรยากาศถ่ายรูปนะครับมีของอร่อยๆกินอะไรอย่างเงี้ยชิลๆนะแล้วก็เก็บไว้ส่วนหนึ่งเผื่อมีคนหยิบมายืมนะครับเราก็จะแบ่งไปอ่าใครยืมมาก็ให้ไปเลยคนละห้าร้อยห้าร้อยให้ยืมนะครับให้ยืมนะไม่ได้ให้เลยนะครับยืมเยอะก็ไม่ให้นะครับก็มีเท่านี้นี่คือสิบเอ็ดล้านบาทแรกเตรียมไว้ก่อนนะครับมโนไว้ก่อนว่าถ้าเกิดเราถูก ห้าสิบล้านต่อมานะครับแน่นอนว่าไอ้เงินเนี่ยเป็นเงินก้อนถูกป่ะถ้าไม่ไปลงทุนเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับก็เลยคิดว่าไอ้ซื้อหุ้นไทยไว้หน่อยแล้วกันอ่าแต่ว่าผมเป็นคนชอบหุ้นธนาคารซึ่งเราดีเซอยู่แล้วแต่เราไม่ได้บอกนะว่าหุ้นตัวไหนดีไม่ดีหรืออะไรแต่ที่เล็งๆไว้ก็จะเป็นอยู่ในเซ็ต เอช ดี นะครับทุกคนลองไป search ในตลาดหลักทรัพย์ก็ได้นะครับว่าเซ็ตนะครับเซ็ต เอช ดี นะครับหุ้นที่ให้ปันผลสูงห้าสิบตัวแรกของตลาดเซ็ตนะครับหรือว่าตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยอันนี้เล็งไว้เนี่ยที่เราซื้ออยู่แล้วเราก็จะมีเอ่อทีแคปถูกป่ะมีทิสโก้นะครับตรงนี้เขาก็จะมีปันผลอยู่นะลองดูตรงนี้ได้นะ หกจุดเจ็ด หกจุดสามเจ็ด ต่อปีหรือว่าของทิสโก้ก็ เจ็ดจุดแปดสาม ต่อปีนะครับถ้าเกิดเราลงไปสักห้าสิบล้านบาทนะครับมโนนะ <laughs> มโนอย่างละยี่สิบห้า ยี่สิบห้าล้านแล้วก็ตีเลขกลมๆว่า หกเปอร์เซ็นต์ กับ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ถูกปะเราจะได้ปันผลเนี่ยถ้าของ ที แคป เนี่ยครับเราก็จะได้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนบาทต่อปีแล้วก็ของ Tisco ก็อยู่ที่หนึ่งล้านเจ็ดแส สนห้าหมื่น บาทต่อปี รวมกันก็อยู่ที่ประมาณสามล้านสองนะครับ เฉลี่ยก็คือตกเดือนละ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเขาจะปันผลทุกปีนะ แต่ว่าเออถ้ามันปันผลนะครับ เราก็จะได้เงินอยู่ประมาณนี้ ก็จะมีเงินใช้ทุกเดือนทุกเดือน เดือนละประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น แต่เขาไม่ได้ปันผลรายเดือนนะ ทั้งปีเขาปันผลเท่านี้นะครับ พอเราได้มาเราก็หารไปแต่ละเดือนใช่ไหมงั้นแต่ละเดือนเราก็ใช้เงินให้ไม่เกิน สองแสนเจ็ดหมื่น เราก็จะมีเงินใช้ไปตลอดนะทุกคน อ่า แต่เราไม่ได้เอา ห้าสิบ ล้านไปใช้ได้นะ เราก็ต้องเอา ห้าสิบ ล้านไปซื้อหุ้นถูกปะเราก็จะเป็นผู้ถือหุ้น แล้วก็กินปันผลแทน หรือหุ้นตัวอื่นก็ได้นะที่คนสนใจนะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียหนึ่งว่าเฮ้ยได้เงินรางวัลมาแล้ว เราก็อยากให้มันเอ่อสร้างเขาเรียกว่าอะไร สร้างสร้างเงินต่อให้เราใช้ไปเรื่อยๆนะครับ อันต่อมาเราก็ไปซื้อทองนะทุกคน แต่ว่าเราจะค่อยๆทยอยซื้อนะครับ เราอาจจะไม่ได้แบบ เอ้ยยี่สิบล้านแล้วก็โป้งซื้อเลยทีเดียวนะครับ มันอาจจะดอยอยู่เป็นสิบปีก็ได้นะ แต่ว่าทองมันขึ้นตลอดถูกปะแล้วก็เอ่อวันที่ทำคลิปเนี้ย วันที่ทำคลิปเนี้ยราคาทองอยู่ที่ประมาณสี่หมื่น สี่หมื่นกับสี่หมื่นสองอืม อันนี้ราคารับซื้อเขาอยู่สี่หมื่นถูกปะขายออกอยู่ที่สี่หมื่นหกร้อยถูกป่ะ แต่ปัจจุบันนะณเวลาที่ทำคลิปนะครับ อยู่ที่ประมาณสี่หมื่นสองเนาะ เอ่อประมาณนี้แหละบวกลบนะครับ วันที่ลงคลิปมันอาจจะมากกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เราเล็งๆแล้วเราว่าเออก็มีสักยี่สิบล้านเอาไว้ซื้อทองค่อยๆซื้อค่อยๆซื้อว่าจะเป็นทองแท่งก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็นทองของออนไลน์ก็ได้นะครับเดี๋ยวนี้มีแอปซื้อขายทองเยอะ เป๋าตังก็ซื้อได้นะแอปพลิเคชันของรัฐบาลนะครับ เป๋าตังของกรุงไทยว่าถ้าจำไม่ผิดเออก็ซื้อทองได้ ก็ไปเล็งๆดูแล้วกันว่าแบบเออสนใจแบบไหนนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเอ่อไปซื้อหุ้นต่างประเทศนะครับ เราก็ต้องไปเล็งแบบเอ่อ SET Index นะครับเอ่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยนะ ยี่สิบล้านบาทนะทุกคนก็แบ่งการลงทุนไป อันนี้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเนี่ยมันก็มีหลายตัวถูกปะเช่นตัวเนี้ยเอ่อ Vanguard นะครับ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย อี ที เอฟ เอ่อชื่อย่อของเขาคือ วู ถูกปะ วู เนี่ยก็จะได้ปันผลประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต่อปี มันมันมากกว่านี้หน่อยหนึ่งแต่ผมตีกลมๆแล้วกันว่าประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบ ล้านก็จะได้ประมาณปีละ สองแสน บาทนะครับ สองแสน บาทนี่ก็ไปบวกต่อ แต่ความน่าสนใจของ วู ก็คือมันเป็นเอ่อหุ้นที่มันเติบโตนะครับ ก็คือซื้อ คือถ้าสมมุติเราซื้อเซ็ตถูกว่าเซ็ตห้าสิบอย่างเงี้ย มันก็คือเซ็ตที่เอ่อบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ห้าสิบ บริษัท อ่ะซื้อเฉลี่ยไป แต่ วู เนี่ยก็คือซื้อเฉลี่ย ห้าร้อย บริษัทในตลาดหลักทรัพย์อเมริกา อ่า เอส แอนด์ พี หลักทรัพย์อเมริกานะครับ แล้วความพิเศษของมันก็คือมันจะแบบเติบโตอย่างนี้ ตึ้ง แต่วันที่มันตกมันก็ตกแรงนะครับตกบรวบอย่างเงี้ยเห็นไหมทุกคนตกรวบเลยแล้วมันก็จะค่อยๆทยอยขึ้นทยอยขึ้นทยอยขึ้นนะครับแล้วก็มีขาลงปึ้ง แล้วก็ขึ้นแล้วก็ลงนะครับแล้วก็ค่อยๆขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าดูย้อนหลังสิบปีนะตามเอ่อคุณปู่วอร์เรน บัฟเฟตต์นี่ก็มันก็จะเฉลี่ยอยู่ประมาณเติบโตนะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับบางปีที่มันลดเยอะนะมันอาจจะลงแบบประมาณสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้คืออยู่ดีๆอ่ะยี่สิบล้านอ่ะมันอาจจะเหลืออยู่แค่เอ่อสิบ สิบเท่าไหร่สิบหกล้านก็เป็นไปได้นะเออ มันก็หายไปอย่างนั้นเลยนะเออเออทำใจไหวหรือเปล่าฮะยี่สิบวันดีคืนดีเหลือสิบหกล้านนะครับแต่วันดีคืนดีมันขึ้นไปเท่าไหร่ยี่สิบสองล้านอ่าแล้วมันก็ขึ้นหรือมันก็ลงหรือมันก็ขึ้นอะไรเงี้ยมันอยู่ที่ที่ที่ความสบายใจในการถือในการลงทุนของแต่ละคนนะครับเวลามันลวงเวลามันลวงเวลามันร่วงมันร่วงแรงนะทุกคนแต่ว่าเวลามันขึ้นมันก็ค่อยขึ้นทยอยทยอยขึ้นนะครับแต่ภาพรวมเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วก็เลยคิดว่าเออก็มีอีกตลาดนึงที่น่าสนใจนะแต่ว่าถ้าเกิดได้มาจริงๆนะรางวัลหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านเนี่ยอาจจะไม่ได้ซื้อ เอส แอนด์ พี เอ่อทั้งหมดยี่สิบล้านก็ได้อาจจะแบบไปเล็งตลาดเอ่อจีนหรือตลาดเวียดนามหรือตลาดญี่ปุ่นญี่ปุ่นก็เพิ่งกลับมาทำ all time high ไปเมื่อเร็วๆนี้หลังจากผ่านเลยยี่สิบกว่าปีนะครับก็ต้องเล็งๆก็ต้องเล็งๆนะครับแต่ว่าซื้อแบบเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไร passive นะ passive คือซื้อซื้อหุ้นที่เป็น อี ที เอฟ เนี่ยฟังก่อน อี ที เอฟ นะ อี ที เอฟ เนี่ยมันก็จะมีความเป็นกองทุนถูกป่ะกองทุนบวกหุ้นนะครับอ่ามันก็คล้ายๆกันอย่างเงี้ยมันจะแบบมีความซื้อขายได้แล้วมันกองทุนด้วยแต่ถ้าเกิดเราซื้อที่เป็น อี ที เอฟ เนี่ยมันคือเหมาทั้งตลาดถูกป่ะเราไม่จำเป็นต้องซื้อเป็นหุ้นรายตัวนะความพิเศษของมันตรงนั้นเราก็อาจจะแบบเอออ๋อเมื่อกี้อธิบายแล้วเหรอ passive กับ active ใช่ป่ะ active นะ active active เนี่ย active คือกองทุนที่มีคนคอยบริหารจัดการนะครับว่าเฮ้ยถ้าจะเป็นเอ่อกองทุนเทคโนโลยีเขาจะไปซื้อบริษัทเทคโนโลยีไหนนู่นนี่นั่นแล้วก็มีเก็บค่าธรรมเนียมแต่ถ้า passive เนี่ยมันก็คือไม่ต้องบริหารจัดการนะครับแต่ว่ามันเหมาเลยทั้งตลาดเราซื้อหมดเลยห้าร้อยบริษัทที่ใหญ่ที่สุดในตลาดนะครับก็คือซื้อทุกตัวนะครับเฉลี่ยไปแต่ว่าไม่ต้องแบบมานั่งคอยเล็งคอยอะไรพวกนี้นะอันนี้ก็เป็นอีกยี่สิบล้านหนึ่งที่จะไปซื้อหุ้นต่างประเทศแล้วกันนะครับ แล้วก็อีกสักห้าล้านก็เป็นเงินเย็นเก็บเอาไว้แต่ว่าได้ดอกเบี้ยแบบรายเดือนซึ่งเราเล็งๆแล้วว่าเออมันมีแอปพลิเคชันของ เออนี่น่าจะเป็นของกรุงไทยนะครับกรุงศรีป่ะกรุงศรีเออกรุงศรีกรุงศรีกรุงศรีนะครับเก็บป่ะเก็บอ่าเก็บนะครับก็เขาจะจ่ายเงินปันผลนะ <laughs> ไม่ใช่ปันผลดอกเบี้ยนะครับจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะทุกเดือนเฉลี่ยนะครับอันนี้ตามที่เฉลี่ยนะคือถ้าเราฝากไว้ถูกป่ะมันนับเป็นสลิป หนึ่งถึงสิบแปด เดือนแรกเนี่ยมันได้ หนึ่งจุดเจ็ดห้า ส่วน สิบเก้าถึงยี่สิบสี่ เดือนเนี่ยได้ สอง สองจุดสองสองเปอร์เซ็นต์ แต่เฉลี่ยตลอดนะครับก็คือ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตรงนี้อ่ะที่เราสนใจ แล้วก็ที่สำคัญคือมันจ่ายดอกเบี้ยทุกเดือนนะครับ ถ้าเรามีเงิน ห้า ล้านนะก็คูณไป หนึ่งจุดเจ็ด ถูกป่ะ หนึ่งจุดแปดเจ็ด นะครับ มันจะเฉลี่ยประมาณปีละ เก้า เก้าหมื่นสาม โดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นต่อเดือนที่เราจะได้ดอกเบี้ยเนี่ยที่เขาโอนเข้าบัญชีเราเนี่ยก็ประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาทนะ เจ็ดพัน กว่าบาท อันนี้ก็ได้ดอกเบี้ยทุกเดือน ทุกเดือน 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 ทุกเดือนนะครับ อ่า ผมตีกลมๆให้แล้วกัน อ่า ประมาณ เจ็ดพัน แล้วกันนะ ไอ้เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทนี่อาจจะแบบ เออเป็นเลขที่บวกลบบวกลบระหว่างไอ้ หนึ่งจุดเจ็ด ไง บาง บางทีมันน้อยกว่า เจ็ดพันเจ็ดร้อย ถูกป่ะ แต่พอปีที่มัน สองจุดสอง เนี่ยมันอาจจะมากกว่าก็ได้ เฉลี่ยประมาณนี้แหละ เจ็ดพัน นะครับ ก็จะมีเงิน เจ็ดพัน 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 เข้ามาทุกเดือน ทุกเดือน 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 อันนี้ก็น่าสนใจ เพราะไม่ได้เป็นแบบจ่ายดอกเบี้ยปีละครั้ง แต่จ่ายเป็นทุกเดือนนะครับ อีกก้อนหนึ่งหนึ่งล้านบาทแน่นอนเราก็ต้องเอากลับไปหาธนาคารออมสินป่ะ เออ ก็ไปซื้อสลากต่อนะครับ สองปีด้วยนะ เออ ซื้อสองปี เนี่ย สองปีดิจิตอล สองปีพิเศษนะครับ รางวัลมูลค่าอะไร สามสิบล้านบาท สามสิบล้านบาท คือมันมีคนทำคลิปมาแล้วนะ ว่าถ้าซื้อหนึ่งปีอะคุ้มกว่านะครับ ในความหมายคือหนึ่งปีถ้าซื้อหนึ่งแสนบาทเนี่ย มันได้ ได้ ได้รางวัลที่คุ้มกว่าซื้อสองปีครับ แต่ว่าดอกเบี้ยอาจจะน้อยกว่า แต่ว่ามันพอเฉลี่ยดอกเบี้ยนู่นนี่นั่นแล้วก็หนึ่งปีเขาก็คุ้มกว่า แต่ผมชอบแบบสองปีมากกว่าซื้อทิ้งไว้ยาวๆนะครับ เพราะไงมันก็เหมือนการเสี่ยงดวงอะ เพียงแต่ว่าเสี่ยงดวงโดยที่เงินต้นไม่หายนะ ถ้าไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยก็คือซื้อร้อยหนึ่งซื้อพันหนึ่งแล้วไม่ถูกก็คือหาย แต่อันเนี้ยซื้อแล้วไม่ถูกก็รอลุ้นงวดต่อไปแล้วก็ยังได้ดอกเบี้ยด้วยนะครับ ก็แล้วแต่ความแบบพึงพอใจ แต่อันนี้มันอาจจะแบบสร้างเงินให้ไม่เยอะ แต่ว่าเป็นความเอามามีให้ลุ้นทุกเดือนแล้วกัน เออพูดง่ายๆซื้อล้านหนึ่งยังไงหนึ่งแสนบาทเนี่ยเขาก็การันตีถูกถูกแน่ๆอยู่แล้วหนึ่งรางวัลหนึ่งแสนบาทใช่ป่ะอาจจะยี่สิบบาทสี่สิบบาทงั้นล้านหนึ่งเนี่ยก็ถูกแน่ๆประมาณสักสองร้อยถึงสี่ร้อยบาทต่อเดือนอ่ะมันก็จะได้อีกประมาณสักสองร้อยป่ะเออสองร้อยถึงสี่ร้อยอันนี้แทนที่จะไปซื้อหวยก็มาซื้ออันนี้แทนได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ อันต่อมาก็ซื้อประกันนะครับ เราก็จะมีประกันชีวิตเนาะเอ่อไม่ว่าจะเป็นประกันชีวิตหรือประกันสุขภาพอืมคิดว่าต้องใช้นะ คือของประกันสังคมเนี่ยมันก็ก็ดีระดับหนึ่งนะครับ แต่คิดว่าเราก็มีไว้กันหนึ่งอ่ะก็ซื้อให้น้องนุ่นซื้อให้พี่จิ๊บผมคิดว่าตลอดชีวิตที่เหลือเนี่ยก็คิดว่าสามล้านเนี่ยน่าจะเพียงพอนะครับ เพราะว่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยถ้าดูตามอายุนะดูตามอายุเนี่ยนะอ่าเราประมาณสักสามสิบกว่านะครับนะสามสิบกว่ากว่าขึ้นไปเนี่ยนะมา ถ้าสักสองล้านเหมาจ่ายสองล้านนะครับมันก็อยู่ประมาณปีละเนี่ยหมื่นเก้าสองหมื่นสองหมื่นสามสามหมื่นประมาณนี้นะเราคิดว่าสามล้านน่ะเพียงพอนะครับในตลอดชีวิตที่เหลือเนี่ยสองคนก็คูณสองเข้าไปนะครับเช่น เอ่ออายุสามสิบหกถึงสี่สิบเนี้ยก็ปีละสี่หมื่นสามอ่ะสองคนอ่าสองคนสามีภรรยาเรานะครับก็อยู่ที่เนี้ยอ่ะปีละห้าหมื่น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 อะไรเงี้ยก็ขึ้นไปเรื่อยๆแต่พออายุสักเออเยอะๆเนี่ยอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นปีละเก้าหมื่นอะไรเงี้ยนะครับแต่ว่าคิดว่าสามล้านเนี่ยเพียงพอแล้วก็อาจจะซื้อประกันเอ่อเขาเรียกว่าประกันชีวิตระยะยาวนะตลอดชีพสักนิดนึงไว้ก่อนแล้วก็ค่อยมาซื้อประกันสัญญาที่เป็น สุขภาพเพิ่มนะครับเหมาจ่ายไปเลยนะถ้าสมมุติรายได้รายได้มันเหลืออาจจะเป็นสี่ล้านก็ได้เหมาจ่ายสี่ล้านนี่คือซื้อเบี้ยทิ้งนะแต่ประกันประกันชีวิตอ่ะมันมีเบี้ยที่ได้คืนถูกปะส่วนสุขภาพมันเบี้ยทิ้งอ่าเพราะฉะนั้นก็เตรียมไว้ก้อนหนึ่งคือสามล้านบาทเอาไว้ซื้อทิ้งไว้ไปเรื่อยๆนะครับ อีกก้อนหนึ่งก็คือหนึ่งล้านบาทก็คือถือไว้เฉยๆไม่รู้จะไปทำอะไร <laughs> คือจะลงทุนทั้งหมดมันก็ใช่เรื่องป่ะเออถึงจะมีเงินเย็นอยู่ในแอปเก็บก็ตามแต่ว่าแต่ก็ล้านนึงก็ถือไว้เล่นๆแล้วกันนะครับเผื่อนู่นนี่นั่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็คือเป็นเงินสำรองอ่าล้านหนึ่งก็ถ้าสมมติเราไม่มีหนี้ไม่มีอะไรถูกป่ะเราก็น่าจะอยู่ได้ประมาณสักสามปีสี่ปีโดยที่แบบไม่ต้องทำอะไรอยู่เฉยๆไปได้นะครับเอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตก็เพียงพอแล้วเนาะทุกคนสรุปรายการนะครับทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านบาทนะครับก็เคลียร์ทุกอย่างเลยวางแผนอนาคตแล้วก็แจกจ่ายนู่นนี่นั่นสิบเอ็ดล้านนี้ทิ้งไปเลยนะครับหุ้นไทยนะหุ้นไทยห้าสิบล้านก็จะเจนเงินได้อยู่ประมาณปีละสามล้านสองนะครับซื้อทองยี่สิบล้านเอาไว้เติบโตนะครับ เอ็น พี ห้าร้อยหรือหุ้นต่างประเทศอื่นๆอีกยี่สิบล้านก็เจนเงินได้ประมาณสัก สองแสน ต่อปีนะครับเก็บอ่าห้าล้านนี้เป็นแอปของกรุงไทยเนาะกรุงศรีว่าเออกรุงศรีโทษทีก็ได้เงินอยู่ประมาณสัก เก้าหมื่นสามพัน ต่อปีนะครับแล้วก็สลากออมสินหนึ่งล้านประกันชีวิตสามล้านถือไว้เล่นๆอันนี้ก็ยังคิดให้ดอกเบี้ยด้วยนะปีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับพอออมธนาคารออมทรัพย์ใช่ป่ะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะหนึ่งล้านเอาไว้โยกไปโยกมาเล่นๆอะไรเงี้ยนะสรุปนะเราก็จะมีเงินที่เข้ามานะครับที่เข้ามานะอยู่ประมาณสามล้านห้าต่อปีก็เฉลี่ยปีละ สองแสนเก้าหมื่น ต่อเดือนนะครับอันนี้คือเงินที่มาเฉยๆเนาะส่วนไอ้ที่เงินที่เป็นทรัพย์สินที่ยังเหลืออยู่ถูกป่ะอันนี้ตัดออกตัวเอ่อทอง ยู เอ็น พี อยู่เก็บอยู่นะครับสลากออมสินอยู่นะครับประกันชีวิตอาจตัดออกนะงั้นจริงๆแล้วมันหายไปแค่เอ่อสิบสี่ล้านสิบสี่ล้านแล้วยังไม่รวมไอ้ก้อนเนี้ยนะที่มันมีที่ดินถูกป่ะที่ดินนะครับถึงจะเปิดร้านกาแฟโง่ๆร้านอาหารโง่ๆเนี่ยแล้วก็เอาเงินเนี้ยไปใช้จ่ายหมุนเวียนเนี่ยก็ยังอยู่ได้นะครับถึงจะไม่มีลูกค้าเลยก็ตามนะมีคนมาซื้อวันละสามคนหนึ่งคนไม่มีเลยก็อยู่ได้นะครับถ้าเราไม่ต้องแบบหมุนเวียนของเยอะเออเราใช้จ่ายแค่แบบให้อยู่กันสองคนมีลูกจ้างสักสองคนอย่างเงี้ยไอ้ก้อนเนี้ยไอ้เงินก้อนเนี้ยมันก็ยังพอให้เราหมุนเวียนไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็จะแบบ นอนอยู่ท่ามกลางป่าที่เราปลูกว่าปลูกต้นไผ่ปลูกยูคา ปลูกต้นสักปลูกต้นจามจุลีให้มันมีร่มเงาเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวเออมีชีวิตสุขสันต์มีดินสวยๆแบบแดดมีแดดมาก็มีต้นไม้ใหญ่เป็นร่มเงาให้มีร้านกาแฟเปิดแอร์เย็นๆชิลๆมีบ่อน้ำเลี้ยงปลานู่นนี่นั่นโหชีวิตนั่นดูน่าโคตรดีมากเลยนะครับอันนี้ก็เป็นตัวความเพ้อฝันของเรามาเล่าให้ฟังว่าถ้าถูกรางวัลออมสินหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านจะเอาเงินไปทำอะไรดีแล้วก็ขอฝากไว้นิดนึงไหนๆใครที่ดูคลิปนี้แล้วเฮ้ยทำไงถึงจะได้เงินดีวะ นี่เลยครับทุกคนสิบที่เที่ยวสายมูนะครับของ Traveloka อันนี้ขอยืมข้อมูลมาจากเว็บไซต์ของ Traveloka นะแล้วเราก็เป็น partner เราด้วยก็คืออ่าใครจะจองผ่าน Traveloka เดี๋ยวทิ้งลิงก์เอาไว้ให้นะครับใช้ลิงก์ผมนะเอ่อสนับสนุนการผ่านลิงก์นี้ได้นะครับมีที่ไหนบ้างอย่างแรกเลยคำชะโนดอุดรธานีนะครับนี่ไปขอได้เลยนะครับอ่าสายมูสายมูนะครับอันที่สองนะครับวัดที่สองวัดเจดีย์นะครับนครศรีธรรมราชไอ้ไข่นะครับอ่าไปขอได้หรือว่าพญาเต่างอยสกลนครนะครับเต่าใหญ่เต่ายักษ์นะครับศาลแม่นาคพระโขนงนะครับอยู่กรุงเทพเองวัดมหาบุตรก็ไปขอกันได้นะครับหรือพญาศรีสัตนนาคราชนครพนมนะครับอ่าสายมูไปได้เลยวัดพระธาตุดอยคำเชียงใหม่นะหลวงพ่อปากแดงนครนายกอันนี้ก็ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนะครับวัดสว่างอารมณ์นครปฐมนะหลวงพ่อยี่ก่อหงกรุงเทพนะครับแล้วก็ศาล แม่พุ่มพวงนะครับวัดทับกระดานสุพรรณบุรีใครสายมูไปนะครับทุกคนลุยกันให้เต็มที่นะครับก็ขออนุญาตสรุปนะครับว่ารางวัลใหญ่ของธนาคารออมสินนะนี่เป็นรางวัลใหญ่มากหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านนะครับก็เป็นหน่วยนะครับหน่วยละหนึ่งร้อยบาทซื้อในแอปพลิเคชันผมลองกดดูแล้วนะต้องซื้อขั้นต่ำสิบหน่วยก็คือ หนึ่งพัน บาทนะครับเราลงทุน หนึ่งพัน บาทอายุหนึ่งปีนะครับถือไว้หนึ่งปีไม่ถูกรางวัลอะไรเลยก็จะได้สาม สามบาทสิบหน่วยถูกป่ะสามบาทห้าสิบ สามบาทห้าสิบนะครับถ้าซื้อ หนึ่งพัน นะเออรางวัลใหญ่เขามีแค่วันที่สิบหกนะทุกคนหนึ่งร้อยสิบเอ็ดล้านมีมีงวดเดียวนะเออพองวดต่อไปก็ไปลุ้นสิบล้านนะครับสิบล้านต่อได้อีกนะเออหมายความว่าถ้าเกิดเราถูกเราก็ยังไปลุ้นได้หรือไม่ถูกก็ไปลุ้นต่อไปเรื่อยๆนะครับก็สามารถซื้อได้แต่ว่าระวังนิดนึงนะครับก็มิจฉาชีพมันจะเยอะมากช่วงนี้เพราะฉะนั้นถ้าซื้อเนี่ยต้องซื้อผ่านธนาคารนะครับไปที่สาขาของธนาคารออมสินนะครับทั่วประเทศหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะครับแอปนี้นะมีแค่นี้นะทุกคนไม่มีการโอนเงินผ่านชื่อบุคคลธรรมดาหรือชื่อบริษัทแปลกๆนะครับไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเจอ Messenger หรือใครส่งข้อความชวนซื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่มีนะครับคุณต้องไปที่ธนาคารหรือว่าซื้อผ่านแอปพลิเคชันของธนาคารออมสินเท่านั้นมีแค่สองวิธีนี้เท่านั้นนะครับโอเคคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปจากช่อง NJ Story ด้วยนะครับก็ถ้ามีประโยชน์นะอย่าลืมนะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมตอนผมเป็นเศรษฐีแล้วนั่นเองทุกคนบ๊ายบาย <laughs>